สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีจ้าพ่อ
ทุกคู่ทุกคน ที่ฟังคลิปนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ
นั่น บุ้ยเปิดมาแล้วคืออวยพรกันก่อนโลดเนาะบาดนี้
ร่ำร่ำรวยรวย
เอาสาธุเอาก่อนสนะ
มีอยู่มีกินมีใช้
เป็นจั่งใดคืออวยพรตั้งแต่ต้นคลิปแถววันนี้คลิปนี้นะ
เอ๋หาเนี่ยว่าไปจันนะ
เนาะ <laughs> เอาเลิกเอาใช่บ่อวยพรเอาเลิกเอาใช่ก่อนบ่
เออ สมองมันสั่งมา
ค่ะ
สมองสั่งมาแล้วก็ทำตามมันถ้าไม่ขัดมันมันก็ไม่ได้
จ้าพ่อ
มันก็ติดเป็นบสวง เป็นเงือกงัก
อืม
เงือกเงือกงักงักมันเป็นเงือกเงือกงักงักมันเป็นจังคือสีซากเลยเนี่ย
นั่น มันสิได้ถอนแต่เช้าๆนี่บ่น้อคันเป็นจั่งซี้
ตอนที่เราบ่ได้แล้วตามที่ไล่
เฮ็ดงานบ่ได้แล้วติเบิดมื้อ
เห็นน็อตเบอร์เก่าเป็นเบอร์สิบแล้วตายเลย
โอ้ย ลูกค้าเอารถมาซ่อมขี่ออกไปพังกว่าเก่าอีกยากอีกล่ะ
ไล่เก็บน้ำท่ามันทาเลย
ค่ะพ่อ
เอ๊ะ เดี๋ยวจะสิว่าไป
<laughs>
อยากพูดอะไรพูดได้ ขออย่าให้มันขัดใจคนก็พอ
ค่ะ
เออเนี่ย เฮาบอกขอให้เพิ่นฟังเฮาโอเค
ค่ะพ่อ
อืม อย่าให้เพิ่นปิดโทรศัพท์หนี
<laughs> โอ้ยถ้าเพิ่นเปิดมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็บ่ปิดหนีดอก
จักละ
เพิ่นมีแนวอยากได้อยู่เนาะ
นายคนขี่คุยเดียวปัจจุบันนี้ก็เนาะ
<laughs>
เออทำงานตามหน้าที่เนาะ
ค่ะพ่อ
เออ การจะทำอะไรก็ช่างก็ให้มันครบถ้วนกระบวนการ
แม่นจ้า
เออมันถึงจะอยู่รอด
ค่ะ
อยู่ด้วยกันไปนานๆห้ามทิ้งกัน
แม่นจ้าพ่อ
ห้ามปะกัน
นั่น <laughs>
นั่นละอ้าวมื้อนี้ยังละล่าบ่
แม่นค่ะมื้อนี้มาลาวบาดที่นี่ฮอดมื้อลาวแล้วเด้
ลาว เวอร์ชั่นลาว ลาวพัฒนา อ้าวห่วย ฮานอยมันก็ออกบดจมือตัวละเที่ยงตองมือขึ้นนี่ก็ออกสามคู่
อันที่ให้มามื้อวันจันทร์น่ะบ่
แม่น
โอ้ ครอบคลุมอีหลีตัวนี้
มาทั้งสองหกมาทั้งสี่ศูนย์สองข้าง
นั่น โอ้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 
หัวขวนมันสะดอก
เออ ให้มันมาอีก
มันเชื่อฟังเขาดีนะ
ค่ะ
เออ อ้าววันนี้โอ้หลายใหญ่ห่าง
ค่ะพ่อ
ขึ้นห้านเอาจะก่อนบ้าง เด่นวิ่งรูดวันนี้สองกับสาม
ลาวเด่นวิ่งรูดสองกับสามค่ะ
อืมสามก็มีสามสี่สามห้า
จับคู่สามสี่สามห้า
สองก็มีสองสี่กับสองห้า
สองสี่สองห้า
สามตัวก็มีสี่สามห้า
สี่สามห้าค่ะ
สี่สองห้า
สี่สองห้าค่ะ
อืม สองคู่
ค่ะ
สองคู่แล้วก็ตัวกัน
ตัวกันค่ะพ่อ
ตัวกันวันนี้มีเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าแปด
เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเก้าแปดค่ะ
อืม มองชิโลกตัวกันอีกบ่เนาะเลยคือเป็นจังซี่เนาะ
นั่น อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อมันปึ๊บปั๊บมาโลดดิถ่วงมันหลาย
วันที่มาแลนมาตัวกันอยู่บ่เลย
ให้มันมาโลดน่ะ
อืม ติดแปดทั้งสองคู่ตัวเก่าก็ได้
ค่ะพ่อ
อืม คือจีดอก คือคือ
คือคือคือ
อืม แต่ว่าวันนี้ชอบเลขสามห้ากับสองสี่
ชอบส่วนโตบ่พ่อ
แมน คาดว่ามันจะเป็นแบบนี้
อืมสองสี่งามอยู่หนูว่ามื้อนี้
อืม มันออกสองหามันสิออกสองสี่ตัวบ่ยากแล้ว
นั่นแล้ว เอาใกล้ๆจ่อๆนี่ล่ะ
อืม เออขึ้นตัวหนึ่งแต้มลดแต้มหนึ่งอยู่แต้มหนึ่งอันน่ะ
<laughs>
อ้าวนี่ ที่ไปไกลจะแถมมันก็บ่ไป
ค่ะ
ก็บ่อมเบี้ยมอยู่ ซ่อมหน้าซ่อมหลังนี่แหละ ทีนี้ก็ไปที่ เลขทางเลือก
เลขทางเลือกค่ะ
ทางเลือกวันนี้ได้สองคู่
ค่ะพ่อ
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
แปดสองสี่
แปดสองสี่ค่ะ
อืม งามอยู่
เห็นบอมาลงสองสี่ตัวพ่อมากตัวนี้
อืม คืออยู่เนี่ย
คือกระจัดทั้งตัว
โอ้ยจังไดล่ะที่มันเป็น
<laughs>
และก็เลขรถพามา
โอ้ มาแต่เช้าเลยบ่มื้อนี้
ไม่เสาเปลี่ยนยางในพร้อมเรียบร้อยื
อ มรับทรัพย์แต่เช้าตัวนี้
เอาเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อย
โอ้ย ดีแท้น้อสร้างซ่อมนี่น้อ
อืม กินข้าวเพิ่งอิ่มกินข้าวอิ่มแล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะนอนเวน
ค่ะ
<laughs> โอ้ยขี้ข้านขี้ข้านที่น้อยเอฟซีวะ
ว้าเขาเอิ้นว่าสำบายตัวหั่น
ขี้ข้านแต่นอแต่นอนเว้นเหมือนกัน อ่าผมก็จะบ่เคยนอนเว้นกับอีสาวจี
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
รถพามายังบ่บอกเลขอยู่
บอกจะคุยอะไรดี
โอ้
ไม่ อันนี้คุยหลายอันนี้คุยเมื่อกันหลังไปเลยกับกราบรถ อืม อืมแต่เปียดมันก็ยังไปกลับได้เปียด
ค่ะ
อืม คนที่ไปบ่กลับจนจะบ่ได้ดอก เปียดเวลามันขวมทางอย่าว่ากลับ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 อยู่
โอ้นี่บ่ที่มาของเป็ดกลับหั่นน่ะ
เอาแต่ว่าเปลี่ยนมันกลับมันยังว่า
โอ้
มันย่อย่างซ้อนท้ายกันขวมทางกันยังว่ากลับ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 มันวันนี้
ค่ะ
เออบ่มีตัวกลับ <laughs> ผู้หน้าบ่ว่ากลับ รถพามาวันนี้หกศูนย์สี่หนึ่ง
หกศูนย์สี่หนึ่งค่ะ
นั่นแหละ
อืม รถพามากะงามบาดที่นี่มื้อนี้สิเอาจั่งใดล่ะคือมีแต่โตงามๆโตคือๆเบิดทุกอันแท้บัดนี้
เอาขันมันมาก ขันสมมติว่ามันมากขามันถ้ามันติดศูนย์ตัวเก่ามันก็สิมาหกศูนย์นี่ตัว
ค่ะพ่อ
เพราะว่ามันเออตัวนั้นก็หกสองศูนย์อันนี้ตัวก็ที่มีสองคู่กันตัวโลกเลขติดศูนย์เนาะ
ค่ะ แม่นจ้ะพ่อ
อืมใช่เนี่ยเขาก็สอบเบิงสังเกตเบิงแล้วมันเลขมันเลขลาวมันออกแบบใดมันออกจังได อันว่าจากไรตัวเก่าติดก็มีศูนย์
ค่ะ
เออศูนย์ติด <coughs> อันว่าจาก มีหาก็มีสามหาเอาหามันออก
ค่ะ
มันออกหาสองเนาะ
ค่ะพ่อ
ออกหาสองเนี่ย อันติดหาก็มีสามหาสองหาตัวเก่าแค่ตัว
อืมบ่หนีไปไสเดี๋ยวมันอยู่นำเลขเฮานี่ล่ะถูกแล้วนี่
อืม มันก็จังสีแหละจังว่ามันเลขมันก็บ่ไปบ่มาแต่มันก็อยู่สิเนาะ
ค่ะพ่อ
แต่จังสิว่าจังไดเฮาก็ <coughs> บ่จักแนวสิบอกลางเทื่อมันเห็นไปตัวที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดมันออกมาได้จังได๋
<laughs>
โอ้เคยเห็น ตองแค่คู่นึงก็บ่ว่าดอกตองทั้งสองว่านั่นบ่
ใครตัวบ่เอาทั้งสามคู่หั่น
เนาะ
<laughs>
ห่วย ก็ไม่ออกทั้งสามคู่ตองหมดทั้งสามคู่หมดสิความโค้งบ่เฮา
โอ้ย ไปทายอยู่หน้ากองสลากเขาโลดนะคันเป็นจั่งซั้น
เออมันเป็นจังไดมันเฮ็ดเอาไปทั่วทีปอยู่นะ
<laughs>
ทีนี้ก็ไปที่ฮานอย
ฮานอยค่ะ
ฮานอยเด่นวิ่งรูดสี่กับศูนย์
วิ่งรูดสี่กับศูนย์ค่ะ
ลงศูนย์อีกแล้วสี่ก็มีสี่สองสี่หกสี่แปด
จับคู่สี่สองสี่หกสี่แปด
ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปด
ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปด
กันไปที่สองหกแปด
กันสองหกแปดค่ะ
เลขวันนี้คาดว่าเลขศูนย์จะเด่น
อืม เด่นศูนย์ตีห้าหน่อย
แมน จะเด่นศูนย์
ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์แปดนี่บอก
ไม่ไม่ต้องเอ่อ ก็ทำทำไม่ต้องเสี่ยงมาก <coughs> นี่แหละ แต่ว่ามันจะมันก็มาอะไรทั้งสามตัวน่ะ
ค่ะพ่อ
อืม บ่บ่ว่ามันสิตัวใดเด่นกว่าตัวใดดอก เพราะเลขมันออกมาแบบนี้มันมันได้สามคู่นะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่า <coughs> ถ้ามันมาเลขตัวกันก็คงจะเป็น ประมาณหกแปดหรือสองแปดจริงๆมันก็อยู่ที่นี่ก็บ่ไปืใส่
หก อ ม มันเลขที่มันมักออกอะตีหกแปดกับสองแปดบอก
อืมเพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยมันออก อ่าสองหก สองหกกับสี่ศูนย์สี่ศูนย์ออกสองเทือ
ค่ะ
เนี่ยแหละมันก็อยู่จังสี่แหละ พอมันเป็นเลขคู่เด่นช่วงนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเลขจับคู่ที่ว่าขี้ขี้
จ้า
เออกันมากกับมาขี้ขี้กันมาคู่คู่อย่างสินะ
อืม
อืม ขี้คู่เบิ่งแล้วมันจะออกยาก
ค่ะ
อืมเมื่อวานจะมีสิบเจ็ดตัวหนึ่งทั้งบนทั้งถึง
อืม ช่วงนี้
การแรก
ช่วงนี้มาคู่บ่ห้าน้อยหั่น
แม่นมันมากมากออกคู่นะ
อืม
มันนี่ก็สิคู่คือเก่านะ
ค่ะพ่อ
เล่นไปเลยเสียงไปเลยศูนย์มาแน่นอนวิ่งเอา
ปวดน่ะ บู๊ยจอบฟังเอาเด้อ เอฟ ซี ก็ได้ ช่วงนี้ก็เริ่มมาแล้วดิเว้าตัวใดก็แม่นตัวนั้นโลดดิอยู่นี่
เอ๊ะให้เพิ่นแหน่เพิ่นกะเพิ่นก็สิเห็นเฮาว่า ถึงมันก็ใกล้สิเลี้ยงคิวใกล้สิสุดแล้วบ่จัก
<laughs>
ยังบ่จักคิวดอกอย่างไรก็บ่เกินสองคิว
ค่ะ ค่ะพ่อ
อืม ถ้าขึ้นคิวหนึ่งวันไหนยืนหนึ่งวันไหนก็โอเค
โอเคสิกะแลดโหลดตี
หน่วย โอเค โอเคสิกลาดหนึ่งฟัง โอ้ย ไปนั่งกัน อันคุยกับฝรั่งอยู่ ห่านน้ำมาห่านทุกเมื่อทุกเมื่อฝรั่งตามตัวอยู่นั่น
โอ้ยสามตัวที
ไปนั่งคุยกับฝรั่งโอ้มันก็ดีเป็นแบบนึงเลย
ค่ะค่ะ
เออ คันเขาเว้าหยังนี่ปั๊บ กดไลค์ให้โหลดปั๊บปั๊บโหลดบ้าวะ
คันบ่ค่อย
ฝรั่งก็กด
บ่ค่อยขัดดิไอ้ฝรั่งน่ะเขาดีอย่างหนึ่งเวลาสนทนากับเขานะเขาสิยิ้มสิฟังสิ
เขาบ่ขัดแล้วเขาย่านเขา เขาก็ย่านเขาตีเขาเนาะเขาประมาณเขาเนาะ
โอ้ยบ่ล่ะคุยอยู่หม้องอื่นเขาก็บ่เป็นหยัง
ยากแล้ว แต่มาเถียงเจ้าของบ้านเขาก็สิตีกันเนาะ
<laughs> ยิ้มฟังอย่างเดียวเด้ฝรั่ง
เออ อันนี้โยออกความเห็นบางทีโน่
<laughs>
ฟังอย่างเดียว โอเคมีแค่นั้นละหมดแล้ว
ค่ะพ่อ
หากินครบไปละอวยพรก่อน
อวยพรอีกรอบพ่อ
อวยพรบัดนี้ก็ให้ร่ำให้รวย เงินไหลกองทองไหลเข่า พวกหมู่เจ้าให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้องสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ค่ะ
ไปเรื่อยๆ
<laughs>